เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอบเห็นขอบไหม ลุ้นลุ้นขอบก่อนกราบสวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้าน้าอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับแล้ววันนี้อยู่กับผมKrakenkissก็หลังจากที่ได้เล่นเกมการ์ดโปเกมอนทางออนไลน์กันมาพอสมควรสักพักใหญ่ๆนะครับก็เลยเกิดการว่าจะต้องมีของตัวเองเป็นจริงๆสักครั้งแล้วล่ะนะครับซึ่งผมก็ไป สอบถามรุ่นน้องสอบถามเพื่อนๆนะครับว่าผมควรจะเริ่มจากอะไรดีเพื่อนๆก็แนะนำว่าควรจะมี deck starter ก่อนนะครับเพื่อที่จะเล่นได้เลยนะครับมันก็จะมีพวกการ์ด Energy และการ์ด support ต่างๆนะครับครบถ้วนแล้วก็เพื่อนๆบอกว่าถ้าเกิดอยากจะ สุ่มเพื่อหาการ์ด rare ก็แนะนำให้ สุ่มการ์ดที่เป็นซองสุ่มนะครับหรือซื้อเป็นเป็นแพ็คเลยแต่ผมอะคิดว่าผมเริ่มเล่นผมน่าจะเอาเป็นซองสุ่มมาก่อนนะครับก็ซื้อมาทั้งหมดวันนี้เก้าซองเดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูกันครับว่าจะได้อะไรกันมั่งซองสุ่มของผมวันนี้นะครับผมก็ได้เลือกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหอกหิมะขาวนะครับ หอกหิมะขาวนะครับซึ่งเป็นการ์ดใหม่นะของ Sword and Shield นะครับผมก็ซื้อ Starter Deck ของ Sword and Shield มาด้วย นะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยนะครับเก้าซองมาดูกันว่าเราจะได้ตัวหน้าหน้าซองกันหรือเปล่า <laughs> นะครับมาดูถ้าเกิดดวงผมมาในทางนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาต่อไปซื้อแพ็คมาเปิดให้ดูกันครับอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมจะมาเปิด Starter Deck ก่อนนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะไม่รู้ว่ามันจะมีเหมือนกันหรือเปล่าด้วยนะครับ มามาเริ่มกันดีกว่ากล้องอาจจะตั้งเบี้ยวหน่อยครับพอดีอ่าไปซื้อกระทันหันมานะครับแล้วก็มาเปิดกันให้ดู โอเคแกะไงเนี่ย แล้ววันนี้ครับเรามีผู้ช่วยนะครับคือน้องเฟิร์นนะครับ <laughs> จะมาทำการแชร์ดวงในการเปิดเอ๊ะเปิดยากจังเลย น่าจะหกสิบใบนะผมจำไม่ผิดแกะยากจังเลย โอเคผมต้องค่อยๆแกะครับเพราะผมจะเอากล่องมันไว้เก็บการ์ดเพราะผมยังไม่ได้ซื้อแบบที่ที่แบบ เก็บการ์ดเลยนะครับอ่ะโอเคออกแล้วฮะ มาเรามาดูกันนะครับว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้าง ว้าวอะไรเนี่ย อืมอันนี้คือ คือเบื้องต้นผมก็พอเล่นเป็นแล้วครับเพราะผมศึกษาทางออนไลน์มานะ อ๋ออันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับผู้เล่นนะครับก็ starter deck อะเนาะก็ต้องสอนว่าเล่นกันยังไงอะไรยังไงโอ้มีอย่างทำอย่างดีเลยครับเนี่ยดูดิมีวิธีมีขั้นตอนมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ อ่ะ เอาเป็นว่าผมเล่นเป็นแล้ว นะเดี๋ยวผมก็จะไปเปิดดูการ์ดเลยแล้วกันนะครับอ่ะเก็บฝากหน่อยครับ ติดพิษครับอ่าแล้วก็ติดจมอันเนี้ยเอ่อมันเป็นเหมือนกับว่าถ้าในเกมออนไลน์ที่ผมเล่นนะมันก็จะเป็นเหรียญนะครับว่าติดสถานะอะไรเวลาโปเกมอนโจมตีแล้วพวกนี้ก็คือทำ damage นะครับว่ากี่แต้มกี่แต้มนะถ้าผม เดาไม่ผิดนะอ่ะฮะประมาณนั้นครับอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง อันนะครับ อ่ะนี่นะครับ deck Sword and Shield นะฮะ เห็นไหมครับ ด้านหลังด้านหน้านี่ห่อมาอย่างดี โอเค เรามาแกะกันดูดีกว่าครับว่า Starter Deck มีอะไรกันบ้าง อ่า ตัวแรกนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ผมขอข้ามไปอย่างรวดเร็วนะครับผม ตัว โอ้โห ซ้ำกันสามตัวเลยเนี่ย นะครับ อ๋อ อันนี้ร่างหนึ่งนะ ของร่างหนึ่งชื่อโคโคกาละนะครับ อันนี้ร่างสองถูกไหม อีโว นี้ร่างสามนะครับ โอเค อันนี้เป็นการ์ด ผมแยกก่อนนะ การ์ดเทรนเนอร์ การ์ด energy โอ้โห มันธาตุเหล็กหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ได้วี <laughs> ได้วี ได้วีมาตัว เป็นอุ อุอุ วีอุอุนะครับ ได้น้องแกะวูวูลู โอ้ยนี่ร่างหนึ่งร่างสองนะครับ อันนี้ผมแยกไปก่อน ยาคุดะ เห็นไหมเนี่ย กล้องโฟกัสไหมครับ โอเค ก็พื้นฐานนะครับ เป็นการ์ดที่เราเล่นได้มีธาตุไฟด้วยเนี่ย โอเค มี energy ไฟครับ ไฟเหล็กเหรอ นะครับ อันนี้ธาตุปกติ เฮ้ย ตัวนี้ผมชอบ ตัวนี้ผมผมมีในอ่าออนไลน์นะครับ ขอแยกก่อน อ่าเทรนเนอร์มานี่นะครับ พื้นฐาน อ่ะโอเค อันนี้เป็น trainer card ว้าว trainer card ดีๆอย่างนั้นเลยครับ โอเคเฮ้ยผมรู้ผมรู้จักหมดเลยนะเนี่ย โอ้ยเทรนเนอร์ <laughs> อันนี้ trainer card หมดเลยครับ อ่ะ โดยพื้นฐานก็จะประมาณนี้ครับ นะ ก็จะมี trainer card หลายใบมาก สิบเอ็ด สิบสอง ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ใบ ยี่สิบแปด ใบ โอ้ my god <laughs> การ์ด Energy หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก ใบครับ แล้วก็การ์ด อ่า โปเกมอน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบหก ใบ โอเค มี V มาใบหนึ่งอ่ะ เอาละครับ คือผมไม่แน่ใจว่าไอ้ซองสุ่มที่ผมเอามาเก้าซองเนี่ยทำไมต้องเก้าซอง เพราะมันเป็นเลขมงคลครับ อ่า เราเริ่มไง เราก็เริ่มที่เก้าซองกันก่อนนะครับ ว่าเราจะได้ตัว อ่า ม้าขาวหรือเปล่านะฮะ หน้าซองเนี่ย เพราะผมอยากได้มากนะครับ มันมีม้าดำกับม้าขาวใช่ไหม เป็นแพ็คใหม่ อ่ะ เดี๋ยวจะแบ่งให้ อ่า น้องเฟิร์นเอาไปเปิดสี่ซอง ห้าซอง อ่ะ สี่ซองนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ให้มือดีเขาเปิด <laughs> แล้วก็เดี๋ยว
ไม่เอาสุ่มคนเลือกเอาเลยว่าเอาอันไหน
อ๋ออ่ะ ได้มา อ่ะ เดี๋ยวเรียงดีๆสวยๆ เก้าซอง อ่ะ ขอ อ่ะ เปิดนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเราฉีกได้เลยใช่ไหม คือไม่อยากตัดกลัวไปโดนการ์ด <laughs> ตัดไปไป
โอ้ยการอยู่ตรงนี้
ระวังนะ การ์ดเสียเลยนะ นี่ครับ นี่ มา
นี่นี่
ซองแรกครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งทีละอัน อ่ะ <laughs> นี่ผมก่อนผมก่อน ซองแรกนะครับ อ่า โอ้ยโอเคไม่มีอะไรเลยฮะ <laughs> เฮ้ยมีจู่โจมครั้งเดียวตัวหนึ่ง อ่ะอันนี้ผมแยกไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ อ่ะไอ starter deck เอาออกไปก่อน starter deck เอาออกไป นี่แยกนะครับ โปเกมอนอ่ะอ่ะต่อไปตาน้องเฟิร์นครับ มันจะมองเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้หน่อยหนึ่ง
นี่
อ่ะโอเค เปิดมาลุ้นขอบก่อนเออลุ้นขอบก่อน <laughs> ลุ้นขอบก่อน
ปิ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวการ์ดพังหมดเลยดิ
อะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
อย่าอย่าอย่า
โอ้โห <laughs> เปิดไม่ ลุ้นขนาดนี้ เก้าซองก็ไม่เสร็จเอาวันเนี้ย
ปิ้งปอง ปิ้งปอ
เฮ้ยชอบตัวนี้ตัวนี้เล่นได้ครับ
ง
ตัวนี้จัดว่าโอเค อ่ะต่อไป ตาผม
ตัดเร็วอีกค่ะ
เฮ้ยระวังโดนการ์ดนะตัดอ่ะ
ไม่โดน
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบแบบอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะ คาเอ็นจิชิ นะครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลย <laughs> พรีก็โพลีอ่าโพลีกอนคาจิคอนโพลีกอนสองอ่ะล่างหนึ่งล่างสองได้ อ่าเคอรี่อันนี้ก็เก่งนะครับ เพราะผมเคยเอาไปใส่ใน deck ในตอนเล่นออนไลน์อยู่
ไม่ต้องหันออก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไรอ่ะ
เห็นไหม
เปิดมาไม่ลุ้นให้เขาดูเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอบเห็นขอบไหม
<laughs>
ลุ้นลุ้นขอบก่อน <laughs> เห็นขอบไหมตัวอะไร ตัวอะไร โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ได้ตัวนี้เล่นได้ โอ้โห ไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ การ์ดเทนเนอร์โอ้โหเห็นขอบมาวิบวิบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่มันตัวนี้ วัวคลั่งเอ๊ะแต่ขอบมันสวยนะครับ ขอบมันวิบวิบขอบเงินผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมต้องไปถามเพื่อนอีกทีนึงว่ามันอันดีอันไหนไม่ดีนะครับไปเปิดให้ดู
ขอบเงิน
เขาบอกไม่ได้ดูเลยดูไม่รู้เรื่อง <laughs> เปิดเร็ว อ่ะเดี๋ยวค่อยไปแยก
หนูเปิดช้าแล้วแต่ว่าพี่อะเปิดเร็ว
การ์ดเทนเนอร์
อันใหม่
นี่จะให้ใครเปิดก่อนสลับกันเปิดสิ
เปล่าหนูให้ดูเฉยๆว่าแกะออกมาแล้ว ตัวแรกคือตัวอะไรนะ
เอาละ ตัวแรคือนี่ตัวหน้าซอง
ชื่อว่า
ที่เราอยากได้มันจะเขียนว่าหอกหิมะขาวเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่มี เราไปแอบดูก่อนด้วยนะอ่ะครับมาดู โอ้โห
พี่ยังไม่ลุ้นเลยพี่เปิดหมดเลย
ไม่มี ไม่ลุ้นตัวนี้เราไม่ลุ้นหรอก อ่ะตาหนูอะ <laughs> โอ้ยมันไม่แลบเอาเก็บไป อ่ะซองต่อไป อุ้ยจะหมดแล้ว <laughs> เหลือไม่กี่ซอง ตัดดีๆนะ นี่จะไม่ได้ตัวแบบดีๆเลยนะ สงสัยต้องเปิดเป็นไอ้นี่แล้วล่ะ เป็น กล่อง มันน้อยไปเนาะ เฮ้ย มีความรู้สึกว่าไอ้ซองเนี้ยมันต้องมีอะไร ฮึบ อืม โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย เกลือมาก
อืม
เทรนเนอร์ไปนู่นก่อน
หนูเสกให้แล้วในเนี้ย
มาให้ไปเปิดหมดแล้วยังเนี่ย แล้วจะเปิดให้สุดท้ายเหรอ อ่ะครับ อึ๊บ อืม จู่โจม ครั้งเดียวถ้า โอ้ จะเล่นยังไงเนี่ย มาเป็นพืช มาเป็นอะไรงี้ ข่วน การ์ดเทรนเนอร์ โอ้โห ไม่มีเลย ไม่ได้อะไรเลย
โอ้
อู้อะไร อู้ ไม่มีนะครับ โอ้ จะเล่นยังไงเนี่ย เฮ้ย Energy โอเค หมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหม
หมด
โอเคครับ เกลือ <laughs> เก้าซองนี้คือเกลือ อ่ะ นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ เราอยากเห็นคลิปต่อไปผมมาเปิดการ์ดให้ดูอย่างนี้นะครับผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ คราวหน้าถ้าเกิด อ่า มีโอกาสได้เปิดอีกก็จะซื้อเป็นกล่องมาเปิดนะครับ มันหลายซองดี อันนี้มันขัดใจนิดนึงก็คือมันน้อยซองนะ ผมลองซื้อมาเปิดเบื้องต้นนะครับ พอดีเพิ่งเริ่มเล่นจริงๆจังๆก็ อันนี้น่าจะได้เล่นยาวๆแล้วครับผม เพราะ เพื่อนก็ชวนเล่นเนาะ มีเพื่อนเล่นด้วยอะไรด้วย อ่ะโอเคครับ สำหรับวันนี้ การเปิดการ์ดของผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการเปิดซองอีกนะฮะผม บ๊ายบายครับ